ระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยคืออะไร แล้วทำไมผู้ที่มีบัตรเครดิตถึงควรจะรู้เรื่องนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมเอกเรามาพบกันอีกครั้งแล้วสำหรับรายการ My Style My Credit ตอนที่ สามสิบสาม กันแล้วนั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง My Way ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆนั่นเอง เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเรามาทำความรู้จักกับระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยกันเลยดีกว่า ระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยนะครับนั่นก็คือเป็นระยะเวลาที่ธนาคาร หรือสถาบันการเงินที่ให้บริการบัตรเครดิตนะครับ งดนะครับผมเรียกเก็บดอกเบี้ยคือเก็บเฉพาะเงินต้น เมื่อผู้ถือบัตรนะครับชำระเงินเต็มจำนวนนั่นเอง โดยระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยนะครับ จะเริ่มนับหลังจากวันตัดรอบบิลนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เข้าใจผิดว่าระยะปลอดดอกเบี้ยเนี่ยครับจะเริ่มคิดจากวันที่เรารูดซื้อสินค้าและบริการนั้นๆ ความเชื่อตรงนี้นะครับ มันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้าใจผิดอยู่นะครับผมเรามาทำความเข้าใจกันใหม่ แล้วหากมีเพื่อนๆรอบข้างยังเข้าใจผิดเหมือนเราอยู่นะครับผมก็สามารถบอกกล่าวกันได้เลยนะครับผมว่าระยะปลอดดอกเบี้ยนะครับ เริ่มนับนะครับ หลังจากวันสรุปรอบบัญชีนั่นเองนะครับผม ยกตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สมมุติว่านะครับผมรอบการตัดรอบบิลของผมเนี่ยนะครับ ตัดทุกวันที่ สิบห้า ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเดือนกันยายนแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วครับ ผมมีการรูดซื้อสินค้าบริการนะครับ วันที่ สิบหก กันยายนจำนวนเงิน สามพัน บาทนะครับ แล้วมีกำหนดชำระนะครับผมวันที่ สามสิบ ตุลา ระยะเวลานะครับปลอดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็ประมาณ สี่สิบห้า วัน แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับบังเอิญนะครับ ในการรูดซื้อสินค้าบริการนะครับ ณวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ถามกลับไปครับว่าระยะปลอดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ จะได้อยู่ที่ สี่สิบห้า วันหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือไม่ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าระยะปลอดดอกเบี้ยนะครับ มันก็จะลดหลั่นกันมานะครับ ตามวันที่เราใช้ในการรูดซื้อสินค้าและบริการนั่นเองครับ พอมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ หลายคนก็คงจะมีคำถามในใจใช่ไหมครับว่าเออแล้วระยะปลอดดอกเบี้ยมันสำคัญยังไง และมันมีผลกระทบต่อการใช้งานบัตรเครดิตอย่างไรนะครับ วันนี้ผมเอกก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะผมผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะมีบัตรเครดิตมากกว่าหนึ่งใบถูกต้องไหมครับ ผมยกตัวอย่างขั้นต่ำก็น่าจะประมาณสามใบด้วยกัน เพื่อนๆลองนึกตามผมนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีระยะเวลาการตัดรอบบิลเนี่ยนะครับ ต้นเดือน กลางเดือน แล้วก็ปลายเดือนสำหรับสามใบ ซึ่งแน่นอนว่าในหนึ่งเดือนนี้นะครับ เราก็มักจะมีการใช้จ่ายกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แล้วถ้าหากว่านะครับผมบัตรเครดิตใบแรกนี่นะครับ เราใช้หลังวันตัดรอบบิลในช่วงต้นเดือนนะครับใบที่สองใช้หลังวันตัดรอบบิลนะครับ ในช่วงกลางเดือน และใบสุดท้ายใช้หลังตัดรอบบิลในช่วงปลายเดือน เพื่อนๆคิดว่านะครับผมเราจะไปจ่ายเงินอีกทีเมื่อไหร่ล่ะครับ แน่นอนครับว่าเราสามารถยืดระยะเวลาการชำระเงินนะครับผมสำหรับค่าสินค้าและบริการนั้นๆเนี่ยนะครับ ไปได้อีกหนึ่งรอบบิลเลยนะครับผม หรือไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าถึงห้าสิบหก วัน ขึ้นอยู่กับระยะปลอดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตนั้นๆ ที่เราถืออยู่นั่นเองนะครับผม โดยส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเพียงแค่เทคนิคเล็กๆ เท่านั้นเองสำหรับการใช้งานบัตรเครดิตอย่างไรให้คุ้มค่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรายังสามารถบริหารจัดการนะครับผมกระแสเงินสดในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยนั่นเองสำหรับเงินนะครับที่เรายังไม่ได้ไปชำระค่าสินค้าบริการนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ใช่ไหมครับ กินดอกเบี้ยได้ แต่ว่าถ้าใครหลายๆคนนะครับ อาจจะมองว่าดอกเบี้ยออมทรัพย์เนี่ยมันน้อยเหลือเกินนะครับ ก็สามารถไปลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงินนะครับ หรือว่าไปลงทุนในหุ้นได้ด้วยนะครับ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผมทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในการนำเงินส่วนนี้เนี่ยไปลงทุนด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วมองว่าเราอาจจะนำเงินส่วนนี้นะครับ ไปลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ เราจะต้องเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาใช้ในการชำระสินค้าและบริการในอนาคตนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับการใช้บัตรเครดิต หากเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากทราบเทคนิคการใช้บัตรเครดิตแบบเต็มรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ มันจะเป็นเทคนิคการใช้บัตรเครดิตอย่างคุ้มค่าตามสไตล์ My Way นั่นเองครับผม เอาละครับ เราก็พูดถึงระยะปลอดดอกเบี้ยกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเองนะครับ ว่าแต่เพื่อนๆนะครับ อยากทราบหรือเปล่าครับว่าระยะปลอดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตของตัวเองที่ถืออยู่นะครับผมมีระยะเวลากี่วันบ้างนะครับผม เรามาเริ่มกันที่อันดับหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ เป็นของธนาคาร icbc นะครับผม โดยมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยสูงถึง ห้าสิบหก วันนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นธนาคารที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม ส่วนอันดับที่สองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ American Express นะครับ uob โดยมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยสูงถึง ห้าสิบห้า วัน ต่างจากอันดับที่หนึ่งเพียงแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นเอง แล้วอันดับที่สามนะครับ ตกไปเป็นของ อิออน นะครับ แล้วก็ Bank of China โดยมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าสิบสอง วันนั่นเอง แล้วอันดับที่สี่นะครับผมตกเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ scb ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ โดยมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด วันนั่นเองนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับ บัตรเครดิตนะครับ และก็ระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย ว่าแต่นะครับเพื่อนๆนะครับ ทราบหรือเปล่าครับว่าระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตของตัวเองเนี่ยนะครับ มีระยะเวลากี่วัน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันใต้คลิปได้เลย แล้วสำหรับบัตรเครดิตใบไหนที่ผมยังไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ ว่ามีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง My Way เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ นั่นเองนะครับผม และเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ครับ มันจะมีคลิปสาระความรู้แปะให้กับเพื่อนๆเลือกชมกันอีกนะครับผม ก็อย่าลืมกดดูเพื่อสร้างเสริมความรู้ทางการเงินนั่นเองนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ